ก็คือยังไม่เข้าจนถึงวันนี้นั่นเอง จนถึงวันนี้นั่นเอง นู่ ดูอีฮายามาถึงกระโดดเข้ากูก่อนเลยหนึ่งสอง ไวลิเดียหนูโดนกระโดดเข้าแล้วนะลูก ยิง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 ใจ damage ใจ damage ยิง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 ใจ damage อยู่นั่น ใจ damage อยู่นั่นเอง อีดอกเลิศ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับสกิน Capheny นะคะ Auto Archon นะคะ Archon หรือ Archon ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เกมได้เด้งเกิดปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดตอนเปิดหน้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ มาตอนนี้เลยนะคะ อีดอก คืออยู่ๆเกมก็ปุ๊บเด้งไปเลย ความแกงก็เลยเกิดขึ้นนะคะ เราต้องออกของเขานี่ เอาเกาะให้สู้เวโอง่ายๆ ลองสู้ดูค่ะ ดี ไบโอมันแพ้คาเฟ่อยู่แล้วนะคะ แล้วด้วยความที่ดิฉันเล่นเป็นรูนดูดเลือด16นะคะ อันนี้เป็นไอดีคุณโมนะคะ เพราะไม่ได้อัดตอนเปิดเลยลืมพูดใช่ไหมล่ะอันนี้เป็นไอดีคุณโม ให้นั่งยิงไปก่อนอยู่ในนั้นนะ ก็สาดไปเลยค่ะ ได้อยู่ เพราะกูตาย <laughs> ตายพอดี เดี๋ยวกัน ดีกัน ดีด้วยอย่างนี้ เป็นเวนี้ไป ถ้ากิ้งมาเราก็ฝึบเข้าไปเลย นางกลัวแล้วไม่กล้ากิ้งมาละ เพื่อนนางมานะคะ ถอยก่อน คือทีมเราไปบวกกัน โอ้โห 0-2 1-2 เธอเชื่อป่ะวันนี้ฉันเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ เล่นมาหลอดแล้วแกล้งกันทุกคนเลย เสียดายแล้วล่าสุด แล้วกูพูดไม่ทันขาดคำคือแกงเลยเหรอ แล้วกูก็ยิงแต่อดูอินอะเพราะมุมเนี้ยมันยิงอีนั่นไม่ได้อะอีไบโอไม่ได้อะ โอ้ ไป เปิดนันตีวิ่งแล้วยิงแม่งเลยไป บัตอยู่ในเนี้ย ไม่มีใครแทงให้จริงๆเนี่ยอีดอกกูเดินมาก็คือกูโดนคนเดียวค่ะ อ่ะนันตียิงไป นก โหไม่ได้ละเลือดไม่พอเล่นละ อย่าโดนบัตไหล ยิงแล้วสวย ไปเอาดาร์กมังกร เอามังกรได้ไปแล้วโอเค โอเคโอเคโอเค อ๋อยิงไม่ไป โอ๊ย อันตีเลยวะ ว้ายนี่เดียโดน มันก็ต้องออกลายนี้เนาะ ขอคิวแล้วกันนะลูกป้าเจ้าบับ เออยิงไม่ตายอีดอกเดี๋ยวมาหลอดปัดหมอนเงี้ยไม่ใช่ไรรีบกลับก่อน มันเจอมาเยอะแล้วลมแย่งมอนแรงเนี้ยอยู่แรง10 กว่าดาวอะเธอตอนเนี้ยอ๋อเอาอีกแล้วมาหลอดเดินลายนี้อีกแล้วอ่ะ ว่าดีนะมันเข้ามาหลอดแต่ก็ยิงไม่ทันอยู่ดีอีดอก มาหลอดไม่ได้ถึกอะไรเลยหนูจ๋าหนูมันเกินเดินลาย ลายพิษลายภัยเกิน นี่ออกอะไรเนี่ย พอได้เซ็น เอ้ย วิอีดอกอันติเลยเหรอ นี่ไง เลือดเด้งอยู่นั่นเอง กูตายแล้วล่ะ โดนบัตรล็อกอีดอก โอเค ไม่มีอันติก็คือหนีบัตรไม่ได้นะคะถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอเลนดอร์ มันยากนะเธอตอนเนี้ย คือเป็นซาต้าด้วยไงเมดอ่ะ อันติไม่โดนอ่ะมารอดหนูจ๋า หนูจ๋า ตายแล้วอีดอกลมกู ออฟเลนกูก็ไม่โอเคด้วยแล้วล่ะ ออฟเลนแตกไปแล้วอีดอกล่าสุด ว้าย ว้าย โอเค โอ้ยไม่ทันนะเปลี่ยนเป็นเลเซอร์ไม่ทัน โอ้ยฉันโดนลมทีมันไม่หยุดเลย อาดูอิมมันถือกับมันเด้งเลือดได้อ่ะยิงไม่ทันนะคะ เขาเข้าสวยนะเมื่อกี้อาดูอิม เอ้านี่ก็โดนยิงฟรีสิมาลอดลูก เธอชิบหายแล้วตอนนี้จะชิบหายอีกรอบหนึ่งแล้วนี่ ปลาสวยอยู่ เอเลนดอร์รีบยิงเอเลนดอร์กูจนใช่ป้ายิงแล้วไม่เข้าอย่างเงี้ยคือจนใช่ป้า ไม่ได้จนมากอ่ะเงิน 4,000 ถือว่าไม่ได้จนมากนะคะ ถามว่าทำไมเงิน 4,000 ยังถือว่าไม่รวยเพราะว่ามันเป็นเอเลนดอร์ไงเธอมันคือตัวที่ฟาร์มไวอ่ะมันควรจะฟาร์มไวป่ะมึง ตรงนี้ไม่ได้นะเดินลายนี้ก็คือโดนซาตาตายห่า ส่วนดิ โอ้ยอีดอกเข้าไม่ได้อ่ะบาสอ่ะ เอามุมกล้องมุมกล้อง เอามุมกล้อง ว้ายฟิกเข้าไปแล้ว โอ้ย มัน อีเหี้ยบัตมีสองกระโดดโอเคกูตายมั้ง ดีนะหัวของเขาก็ ว้ายโดนยก ว้าย มาลักคิวไว้ว้ายเข้าไปแล้ว ตายแล้ว โอ้ยมึงยิงสู้ไอโอไม่ได้เราเลือดไม่ไหวเคปาดไม่โดนนี่ เออ อ้าวแล้วออกตีไกลไปแล้วเอาเพื่อชีวิตกู ไปแล้วค่ะ ออกมาไม่ก้อนตีไกลตอนนี้อีดอก เอาเถอะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ดีไงตอนเนี้ย ยิงไปยิงว้ายสตีฟชอกก็ไปทำไม หนูเลนกลางหนูไม่กันหนู ตายห่าตายโหงแล้วอีดอกวิ่งมาล่างเลย ซาตามันดักลาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออตาย เอาเถอะ ขอเลย อีดอก อ่ะดัก อุ้ย มันต่ามากกันเนี้ย วิชิบหายแล้วต้องอ้อมเลยนะ มาลอดช็อกช็อก มันมีช็อกอีดอกช็อกใส่ไวโอไปแล้วไงเลนล่างนั่น เข้าไปแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดูอีนี่ execute อ๋อกูตายแล้วล่ะมันจะเอากู จนได้500โดนอะไรวะ52คือมันจะเอาฉันคือโดนเลือกแล้วค่ะ โดนโหวตแล้ว ฉันว่าไม่ดีนะไอ้ธนูตีไกลตอนเนี้ยต้องออกดูดเลือดนะเพราะตัวเข้าประชิดมันเยอะ อีบัตเอยอีอดูอินเอยอย่างเงี้ยอีฮายาอีกมันเข้าเราเลยนะคะเธอทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นไป เลนบนเนี่ยไปสูงไม่ได้นะคะถ้าไปสูงก็คือโดนปิดนะคะ เพราะว่าอีฮายาก็คือมันจะมีคนวิ่งไปเติมคอยดูนะ เอ๊ะทีมมันตีมังกรอยู่หรอ อีดอกไม่น่ารีบเปิดอันตีเลยมันฟิกหนีได้เลยเอ้ยที่มันไม่ได้ตีมังกร เอาชิบหายทีมไปล่างด้วย ตายเลยมาหลอดนั้น อย่าวิ่งกลับไปกันเลนกันอีพวกนี้ก็อีลิเลียก็ตัวดีเหมือนกันไม่ชอบเคลียร์เลนเหมือนกันเป็นระบบนี้ ยิงมอนเลือดเหลือ8อีกกู เลนล่างลูก วิ่งก็วิ่งไวกว่ากูเนาะอีดอกกูก็ยังจะต้องเป็นคนถ่อวิ่งไปล่างก่อนแตกละ ในนี้ไม่ได้ละรอรับในค่ะ อย่าโดนอีอาดูอินเข้าอันตรายเกินเข้าไปดิไม่กี่อีฟอเรนเล่นได้นะเว้ยมุมที่มันเดินมั่วหมดเลย แต่ฟอเรนมันนะ 0-4ไปละอีดอกสติสเตอร์มันไม่ค่อยดีละ ตรงเนี้ยกูจะโดนนกเข้าไหมอันนี้คำถามประจำเมืองไทยอีดอก ก็คือยังไม่เข้าจนถึงวันนี้นั่นเอง จนถึงวันนี้นั่นเอง นู่ ดูอีฮายามาถึงกระโดดเข้ากูก่อนเลยหนึ่ง โอ้ยเจ็บ ไปแล้วเอาเลยค่ะคุณแม่บวกกันเลยเต็มที่ นะคะ กูไม่อยู่แล้วค่ะวิ่งไปล่างแล้วมันไม่ไหวเกินอีดอกชีวิตสาวไทย หาเงินหาทองแล้วหาเอาอันเวฟทำเวิร์บแล้ว นะคะแล้วก็ blow up slaughter มาเลย อีดอกชีวิตมันก็ประมาณนี้แหละ คาเฟ่คาฟีเนี่ยอีดอกโดนเขาตายห่าอยู่ นั่นเอง เอา buff ก่อน เรามีเอ้ยเรามีจริต main mage อยู่ในตัวไงเราต้องเอา buff ฟ้านะคะเล่นตัวอะไรก็ตามแต่เป็นจริต main mage มันต้องอย่างนี้ละ ไปช่วยไม่ทันนะเนี่ย ได้ประมาณนี้ปะเดี๋ยวดูนะอีซาต้ามันจะบินแบบปึ๊บมาเลยอ่ะ ไปแล้ว ไว้โอเคตาย อีดอกมันฟิกมาเลย คือคิดว่าโดนแค่ซาต้าไงอย่าฟิกมาเลยจ้ะฟอร์เรนกลัวอะไร มึงมัน ulti ไปแล้วกลัวอะไร จบอีดอก offlane มีไม่มีมีค่าเท่ากัน ป่านี้ต้นเกมแกงหน่อยแต่ว่า late game ก็โอเคอ่ะมึงดู offlane มีไม่มีมีค่าเท่ากันเลย เลิศ อ้าว แล้วไป โอเค ไม่เอาละวิ่งไปหาเพื่อนก่อนอีเลียโป๊ก นี่คือโป๊กแล้วอะไรแล้วฟิกด้วย ฟิกหนีทำไมมันหลอดลับอยู่ทีมนั้นยังไม่ได้อะไรเข้าขนาดนั้นเลย อันตีอันตีไล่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  ไล่บัตดิ เล่นล่างเนาะเดี๋ยวไปช่วยฟอเรนเคลียร์ก่อน เอเดนดอร์แยกดันอ่ะพอได้ ฟิลนี้ก็พอได้ ว้าย โอ้โหโดน ulti เลยอีดอกเออสวย เข้าเข้าเข้า ลำลำลำ เออได้อยู่ได้อยู่ ไปจบบนได้ ทำเป็นเล่น เออสวย จบบนได้นะเนี่ยเอาดีๆ ถ้ามันเล่นกันถ้าทำกันดีๆมันจบบนได้นะคือเมื่อกี้กระโดดเข้าไปอ่ะอีฮายามาพอดีแล้วตั้งตัวไม่ทันโดนไปโอ ulti เข้าอีกซ้ำอีกตายเลย ไม่กี่เล่มพลาดด้วยอันนี้ จากใจเล่มพลาดจริง เออลุมลุมลุมลำลำลำอย่ากลัวฟเรน เอ้ยเออสวยสวยอันนี้สวยจริง ไวโอเกิดจากกันกลางได้ปะ มันกันได้นะน่ะเอลินดอมแพ้ไวโออ่ะ พอแล้วหนีเอา skill ติด อีดอก เอ้ยเข้าไปทำไม เมื่อกี้ ulti ผลักมันมาแล้วก็กดท่านหนึ่งถอยกลับมาไงหนูกระโดดเข้าไปทำไมลูก โอเคทีนี้มา dark แล้ว อย่าไปด้านล่างก่อน เดี๋ยวมันจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้ดู วิธีเปิด dark ว่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาบ้านนะ บอกเลยนะ ดูกันทีมแมมโพ2นะคะ ต้องมีคนมากันบ้านแล้วเป็นไวโอ
When God puts on a path,
เฮ้ยไม่กันว่ะอีดอกลุงงี้วิ่งไปจบดีกว่า อีดอกเอ้ยเสียดายอ่ะ ที่มันน่าจะต้องกันบ้านนะจริงๆแล้วอ่ะ
The climate
ยิงไวโอหน่อยลูก อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บอ้ายจะตาย เออลำลำลำ เออสวย อีดอก เราก็เล่นประมาทอยู่นะเมื่อกี้ ดีไม่ตาย อ่ะโอเค สับของใช้ไปเพราะไม่อยากขายนะคะ เออสวย ได้ระบบนี้มาหนึ่ง ได้แม่บัสสักตัวหนึ่งโอเค เดี๋ยวตัวเข้าอีดอก
I've spent guarding the Tower of Heaven I'd spend Not at all. When fulfilling
ต้องรออีนั้นลำเอ้ยต้องรออีนกบินก่อนอ่ะ มันจะบินเข้าเราอ่ะเธอ มันตามไม่ได้อ่ะ ขอโทษนะที่ให้รออีดอก แต่กูเข้าไม่ได้จริงๆ ไม่มีอะไรกันตัวเองเลยค่ะ มีแต่กันคิวอย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ยเอาไป
Yenna is the most outstanding of her clan's young generation.
มันจะแรงนะคะออกอีฟิตคลอ
So
ไวลิเลียหนูโดนกระโดดเข้าแล้วนะลูก ยิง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 ใจ damage ใจ damage ยิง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 ใจ damage อยู่นั่น ใจ damage อยู่นั่นเอง อีดอกเลิศ ไปค่ะ จบได้ละไป จบเถอะอีดอกนะไม่จบก็คือแพ้แล้วลูก บินมาแล้ว หายไปเลย ไป ก็ เป็นเกมก็ นิดนึงทั้งเกมกันนิดนึงแล้วกัน พอเกมก็ได้อยู่ วิ่งไล่ยิงชาวบ้านเขาไปทั่วอยู่ ฉันอยากรู้ damage ลิเลียมากเลยอ่ะ ฉันรู้สึกว่าโปกใครไม่ค่อยเข้าเลย หรือว่านางก็ได้อยู่ ขอดูหน่อย damage 17อยู่นั่นเอง damage น้อยกว่ามาลอน โอเค เอาประมาณนี้แหละ skin เนี้ย ได้เล่นต่อก็ ปวดหัว แน่นอน บ๊ายบาย